นะวันนี้เราจะถอดล้อ เราจะมาเช็คระบบล้อกัน ดูกันว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ต้องมีบล็อกปืนลม อุปกรณ์ต่อไปคือปั๊มลม เราจะมาถอดน็อตกัน เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่า มันจะเป็นยังไง โอเค อ๋อ มันต้องได้ถอดน็อตตัวนี้ก่อน เดี๋ยวรอสักครู่ ตอนนี้เราได้ถอดฝาแล้ว ดูข้างในกัน ข้างในก็จะมีตัวนี้ล็อกอยู่ เดี๋ยวเราจะคลายน็อตตัวนี้ออก โอเค เรื่องระบบเบรก ถ้ามันหมุนลื่นอย่างนี้ แสดงว่าเบรกห่างไปหน่อยนะครับผม เราจะตั้งให้มันฝืดนิดๆทั้งสองข้าง ถ้าเป็นดรัมเบรกนะครับผม เพราะว่าถ้าลื่นอย่างเงี้ย แสดงว่าเบรกห่าง เราต้องตั้งใหม่ โอเคนะครับ เรามาถอดดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน เรามาดูกันข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง ผ้าเบรก ดูผ้าเบรกครับ ผ้าเบรกยังหนาอยู่ครับอ๋อใช้ผ้าเบรกของศูนย์ครับผม นี่รู้ได้ไงว่าเป็นของศูนย์นี่โฟกัสมาใกล้ๆตรงนี้เลย เห็นไหมนี่ อ๋อใช้เป็นของไอซินตรงนี้นะ แต่เป็นเกรดเบอร์0เป็นเกรด FF นี่คือผ้าเบรกเกรด0นะครับผม FF โอเค ดูข้างในกันนี่ โอ้เนื้อผ้าเบรกเนื้อจานเบรกของ Honda ให้มาหนาเลยนะครับผม อย่างนี้โอเค ส่วนลูกปืนนี่เรามาเช็คลูกปืนว่าลูกปืนหลวมคอนไหมนี่เห็นไหม นี่มีบ้างนะเนี่ยเห็นไหมมีบ้างแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นตะเข็บตรงนี้ไหมนี่ นี่ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ายังจะใช้อยู่ก็เช็คน็อตให้ดีว่าอย่าให้มันแกว่ง อย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าจะให้ดีนะควรจะเปลี่ยนได้แล้ว เพราะว่า มีการหลวมของลูกปืน เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะวิ่งไปแล้วเหมือนมีรถ 18 ล้อมาครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการปรับตั้งพวกนี้นะครับ นี่คือแม่ปั๊มเบรกนะครับ เข้ามาใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆนี่คือแม่ปั๊มเบรกนะ ดูว่ารั่วไม่รั่วดูไหมเห็นไหม ถ้าอย่างนี้ไม่รั่วนะครับ แห้งสนิท แล้วมาดูข้างในกันว่าข้างในเป็นไงบ้าง เดี๋ยวนะ นี่ดูข้างในกันนี่ เห็นไหมครับ โฟกัสเข้ามา ถ้าอย่างนี้แห้งสนิทครับ โอเค เอาง่ายๆสังเกตด้วยตาเปล่าตั้งแต่แรกเลย ถ้ามีน้ำมันเยิ้มออกมาตรงเนี้ย แสดงว่ารั่วครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่รั่ว เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดมัน แล้วก็ปรับตั้งเบรกอีกเล็กน้อย ส่วนเรื่องข้อมูลจะถ่ายให้ดูแบบว่าตั้งยังไงอย่างเงี้ย รายละเอียดมันปลีกย่อยมันใช้เวลาครับผม โอเคนะครับ นี่คือหน้าตาของมัน โอเคครับ